ยินดีต้อนรับสู่รายการ BrightSteps Podcast
ที่เราจะพาคุณไปขยายความคิดให้ชัดขึ้นในทุกเรื่องที่คุณอยากเข้าใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเรื่องหนังสือคลาสสิกเล่มหนึ่งนะคะ เศรษฐีชี้ทางรวยแห่งบาบิโลนของจอร์จเอสเคลสันค่ะ คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยเอ่อใช้เรื่องเล่าจากบาบิโลนโบราณเลยนะคะ แต่ว่าบทเรียนการเงินข้างในเนี่ยโอ้โห ยังใช้ได้ดีมากๆจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองกลั่นแก่นสำคัญสำคัญดูค่ะว่า เอ๊ะ อะไรคือหัวใจของการสร้างความมั่งคั่ง จากเรื่องราวพวกนี้ที่เราแบบเอามาปรับใช้กับชีวิตเราจริง ๆ ได้บ้าง เรื่องที่คนน่าจะจำกันได้ดีสุด ก็น่าจะเป็นเรื่องของอาคัตชายที่เอ่อกลายเป็นคนที่รวยที่สุดในบาบิโลนเลยนะคะ เขาเริ่มจากไม่มีอะไรเลยจริง ๆ แต่มีความมุ่งมั่นสูงมาก อยากจะรวยให้ได้ แล้วบทเรียนแรกที่เขาได้จากอัลกามิชเนี่ยเอ่อผู้ให้กู้ยืมเงิน ก็คือหลักการที่ฟังดูง่าย ๆ แต่สำคัญมาก คือเก็บส่วนหนึ่งของรายได้ทั้งหมดไว้เป็นของตัวเอง อย่างน้อยก็สัก สิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ยเอ่อมันเป็นรากฐานเลยนะครับ มันเปลี่ยนความคิดเราเรื่องเงินไปเลยนะ คือจากเดิมที่มองว่าเงินมันแค่ไหลผ่านไปผ่านมาเนี่ย กลายเป็นว่า เอ้ย เราเก็บส่วนนี้ไว้เพื่อสร้างอนาคตก่อนเลย มันเป็นวินัยเล็ก ๆ ที่แบบส่งผลระยะยาวมากๆเลยครับ ซึ่งก็น่าแปลกที่บางทีคนยุคนี้อาจจะมองข้ามไปบ้าง แต่แต่แค่เก็บอย่างเดียวมันก็ไม่พอใช่ไหมครับ มันต้องมี step ต่อไปด้วย
ใช่เลยค่ะ แค่เก็บไว้เฉยๆ เงินมันก็ไม่โตนะคะ หนังสือก็ย้ำว่าเงินออมเนี่ยต้องเอาไปทำงานให้มันงอกเงยขึ้นมาด้วย แต่แต่ตรงนี้แหละค่ะที่มันมีความเสี่ยงอยู่ เหมือนบทเรียนที่อากาเจอเองเลย ตอนเอาเงินก้อนแรกไปฝากความหวังไว้กับช่างทำอิฐอัสมัวค่ะ กะว่าจะลงทุนซื้อเพชรพลอย สุดท้ายเอ่อได้กลับมาแค่เศษแก้ว
อืม อันนั้นเป็นตัวอย่างที่คลาสสิกมากครับเรื่องการปกป้องเงินต้น คือมันเตือนสติเลยว่าลงทุนเนี่ยต้องรอบคอบมากๆนะ และที่สำคัญเลยคือต้องไปปรึกษาคนที่เขารู้จริงเรื่องนั้นๆ ไม่ใช่อ่าไปเชื่อใครก็ได้อย่างช่างทำอิฐเขาก็รู้เรื่องอิฐใช่ไหมครับ ไม่ได้รู้เรื่องอัญมณี พอเอาเงินไปให้คนไม่เชี่ยวชาญ มันก็ก็เสี่ยงที่จะเสียเปล่า
อืม จริงด้วยค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนเป็นชิ้นส่วนต่างๆ ที่มาต่อกันเลยนะคะ เริ่มจากออมก่อน แล้วก็เอาไปลงทุน แต่ต้องลงทุนอย่างระวัง แล้วก็ต้องปกป้องเงินที่ลงทุนไป ซึ่งทั้งหมดนี้เอ่อแอคคัตเขาก็สรุปเป็นระบบไว้เลยใช่ไหมคะ ที่เรียกว่า เจ็ด วิธีแก้จนกับ ห้า กฎทองคำอะค่ะ
ถูกต้องครับ มันคือภาพรวมเลย
ทั้งเรื่องควบคุมรายจ่าย การลงทุน การปกป้องทรัพย์สิน การมีบ้าน การวางแผนเกษียณ แล้วก็พัฒนาตัวเองเพิ่มรายได้ด้วย
ใช่ครับ เหมือนเราค่อยๆ ปลูก ต้นไม้แห่งความมั่งคั่งเลย เริ่มจากเมล็ดพันธุ์คือเงินออม แล้วก็ต้องคอยรดน้ำพรวนดิน ดูแลมันให้ดีด้วยการลงทุนที่ฉลาด แล้วก็ป้องกันความเสี่ยงต่างๆ ซึ่งมันก็โยงไปอีกเรื่องที่น่าสนใจในหนังสือนะครับ คือเรื่องของโชคหรือโอกาส
อ๋อ ใช่ค่ะ เรื่องเทพีแห่งโชคที่เขาว่าจะเข้าข้างคนที่ลงมือทำไม่ใช่คนที่เอ่อมัวแต่รอหรือผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ
ใช่เลยครับ ในหนังสือเปรียบเทียบเลยว่า การผัดวันประกันพรุ่งนี้เป็นเหมือนศัตรูตัวร้ายเลยนะ มันคอยดึงเราไว้ โอกาสดีๆ เนี่ยมันมักจะมาหาคนที่ไม่ลังเล คนที่พร้อมจะคว้ามันไว้เสมอ การที่เราเอาชนะนิสัยชอบเลื่อนได้เนี่ยแหละครับ คือก้าวสำคัญเลย ซึ่งมันต้องใช้สิ่งที่อาคเดียเรียกว่า ความมุ่งมั่นหรือ willpower
ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรเหรอคะ แบบว่าเป็นพลังพิเศษอะไรหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ใช่พลังวิเศษอะไรเลยครับ อาร์ตคัตอธิบายไว้ดีมาก มันคือความตั้งใจธรรมดาธรรมดาของเราเนี่ยแหละครับ ที่จะทำงานตรงหน้าให้เสร็จ ไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ คือพอเราทำเรื่องเล็กๆ ที่ตั้งใจไว้สำเร็จได้ มันก็จะสร้างความมั่นใจให้เรากล้าทำเรื่องที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ
มีตัวอย่างหนึ่งในหนังสือที่ชัดเจนมากเลยค่ะ คือเรื่องของดาบาเซอร์ พ่อค้าอูฐที่เคยเป็นหนี้ท่วมหัวจนต้องหนีไปเป็นทาส แต่สุดท้ายกลับมาพลิกชีวิตได้ อันนี้น่าทึ่งจริง ๆ นะคะ
ครับ เรื่องดาบาเซอร์นี่คือบทพิสูจน์ของหลักการพวกนี้เลย เขาใช้แผนง่ายๆนะครับ แต่ทำจริงจังมาก คือแบ่งรายได้เป็น สาม ส่วน หนึ่ง ส่วนเก็บ สอง ส่วนจ่ายหนี้ แล้วก็ เจ็ด ส่วนใช้จ่าย ด้วยวินัยและความมุ่งมั่นล้วนๆเลย เขาก็ปลดหนี้ได้ แถมกลับมามีฐานะอีกครั้ง มันแสดงให้เห็นเลยว่า ต่อให้สถานการณ์มันดูแย่มากๆ เนี่ย ถ้าเราเข้าใจหลักการแล้วลงมือทำจริง ๆ มันก็ยังมีทางไปต่อได้เสมอ
โหฟังแล้วรู้สึกว่ากฎพื้นฐานเรื่องเงินนี่มันเป็นสากลจริง ๆ นะคะ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนมันก็ยังเหมือนเดิม เหมือนกฎแรงโน้มถ่วงเลย
ถูกต้องเลยครับ ความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ย มันไม่ได้มาจากโชคช่วย หรือเรื่องเหนือธรรมชาติอะไรเลย แต่มันเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการทำตามกฎเกณฑ์ง่าย ๆ ที่ถูกต้อง มีความรู้แล้วก็ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอครับ
มีอีกแนวคิดหนึ่งที่อาคัตพูดทิ้งท้ายไว้แล้วดิฉันว่ามันน่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือเขาบอกว่าความมั่งคั่งนั้นเติบโตได้ทุกที่ที่มนุษย์ใช้พลังงาน เหมือนกับว่ามันไม่ใช่สิ่งที่มีจำกัดแต่เราสร้างเพิ่มขึ้นได้ตลอดเวลา อืม ก็น่าคิดนะคะ ถ้าความมั่งคั่งมันงอกเงยได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ แล้วหลักการโบราณที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆจากบาบิโลนเนี่ย จะเป็นกุญแจที่ช่วยเปิดศักยภาพทางการเงินให้ชีวิตเราในยุคนี้ได้ยังไงบ้างคะ ถึงแม้ว่าเราจะเริ่มต้นจากจุดเล็ก ๆ เหมือนที่อาคัตเคยเป็นก็ตาม
ถ้าชอบเนื้อหาอย่าลืมกดติดตาม แชร์ให้เพื่อน
และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ